ช่วงนี้ฝนตกดอกบัวที่บ้านแบบสวยมาก คือดอกบัวมันไม่เคยหยุดออกดอกเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า ดิน ที่แบบที่ใช้คือดินเก่า ที่มากับบ้านนี่ค่ะ ปกติมันเป็นดินเหนียว แล้วก็ส้มต้นนี้เหมือนกันค่ะ มันไม่เคยหยุดออกลูกเลย วันนี้พามาดูรังผึ้งค่ะ อันนี้รังใหม่น้องเพิ่งมาอยู่ โอ้ยเสียวเหมือนกันนะเนี่ย อย่าแตกรังนะลูก โอ้โหเสียง ไหนอะนี่ หนูมาดูเฉยๆ ไม่ต้องบิน ไม่ต้องขู่ ซูมได้ที่สุดแค่นี้ค่ะ ล่ออยู่หน้าบ้านเลย คิดว่าน้องน่าจะแยกรังมาจากรังเนี้ย รังนี้คืออยู่มาเป็นปีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้องดูไกลๆก่อน นี่ข้างใต้เนี้ยค่ะ มีรังผึ้งอยู่ แล้วต้นพริกต้นนี้ คือ ดอกสวย ออกลูกสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นไปนู่นเลย ต้นพริกนี่คือนกเอามาปลูกนะคะ ดูน้องซิทำอะไรอยู่ ดูเขาบินขู่ พริกนี่คือแบบ ถ้าในทางฮวงจุ้ยอะเขาบอกว่าถ้าปลูกพริกเนี่ยนอกจาก จะช่วยเขาเรียกว่าแบบ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน ไอ้เขาเรียกว่าพลังงานต้นไม้ทางความเชื่อนะเนอะกิ๊บเคย ตอนที่กิ๊บเรียนมาเขาบอกว่าพริกช่วยเรื่องในการมีชื่อเสียงในการ ทำแบบ เป็นจุดสนใจจุดเด่นแล้วก็ยังมีการแบบขับไล่พลังงานไม่ดีด้วยนะคะ ถ้าใครคิดไม่ออกจะปลูกอะไรปลูกพริกก็ได้ แต่น้องน่ะชอบอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ถ้าเกิดว่า ปลูกอยู่เนี่ยแสงลำไรอย่างเงี้ยเขาจะออกลูกสวยแบบนี้เลย เดี๋ยวกิ๊บพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ที่เอามาเหมือนกันค่ะไม่ได้อยู่ในต้นไม้นะอยู่ในแดดอะน้องก็จะเฉาๆหน่อย อันนี้ก็เกิดเองค่ะกะเพราเนี้ย เพราะว่าแบบเม็ดมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยแล้วเวลามันตกไปที่ไหนตอนมันแก่มันก็จะเกิดแบบคือมันเกิดทั่วบ้านเลยค่ะกะเพรากับ เนี่ยใบโหระพาคือขึ้นทั่วบ้านมากๆเลย กะเพราเนี้ยในทางโหราศาสตร์ ก็ เขาบอกว่า เกี่ยวกับพวกการป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะ เคยจำได้ตอนเรียนอะเพราะว่ากิ๊บชอบปลูกกะเพรากับพริกอะก็เลยจำได้แม่นสองอันเนี้ยว่าปลูกกับกะเพราพริกอะมีคือช่วยเรื่องความแบบ ขับไล่สิ่งชั่วร้ายหรือว่าพลังงานที่ไม่ดีอะไรทำนองเนี้ยค่ะ ส่วนต้นพริกอะ ก็นั่นแหละเรื่องความมีชื่อเสียงเรื่องความแบบเป็นจุดสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วเนอะมันสีแดงมันสวยอะถ้าเกิดมันออกสวยๆใครก็ดูชอบดูเรายังชอบดูเลยเนี่ย และที่สำคัญมันปลูกง่ายไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเลย ปะค่ะเดี๋ยวพาไปดู ข้างหลังวันนี้พาชมบ้านหลังเล็กๆ พื้นที่คือมีน้อยมากแต่กิ๊บชอบปลูกต้นไม้ แล้วดูนี่ค่ะอันนี้เป็นแบบเป็นหน้าเป็นตามาก เพราะว่ามันออกลูกดกมากๆเลยจริงๆมันออกดกกว่านี้อีกนะคะอันนี้แบ่งไปให้แบบ หลายคนแล้วเพื่อนบ้านเพื่อนตัว คนทำสวนคนงาน ก็คือแบบใครมาก็ให้เขาไป รวมทั้งเอาไปกินเองด้วยค่ะคือมันกินไม่ทันจริง อันนี้คือต้นมะกอกเขาเรียกว่าอะไรวะมะกอกฝรั่งนะคะต้นนี้ ออกลูกแบบ ทุกช่อทุก นี่เลยค่ะนี่เก็บไปเยอะมากๆแล้วนะคะ
นี่พวงนี้ก็ได้ค่ะ ที่มันดำๆมันจะอร่อย ได้ เก็บไปเผื่อเพื่อนได้เลยนะ <laughs> หนูกินไม่ทันหรอก
กิ๊บชอบกินลูกที่มีลักษณะแบบนี้คือต้องออกสีดำๆหน่อย มันจะมีรสหวานนิดนึง แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวๆก็คือแบบนี้ก็กินได้นะคะกินได้หมดเลยเล็กๆนี่ก็กินได้ บางคนก็ปอกเปลือกบางคนก็ไม่ได้ปอกนี่ อันนี้พริกนี่ก็นกมาปลูกให้อีกแล้วค่ะ คือนกมาปลูกให้แต่ว่ากิ๊บย้ายมันมาปลูกใส่ให้มันมาอยู่รวมพลกันทีนี้น้องอ่ะโดนแดดจัดอะค่ะมันเลยเป็นอย่างเงี้ย มันเฉาแดด แดดตรงเนี้ยตอนบ่ายคือแบบ จัดมาก นี่เริ่มออกลูกแล้วด้วย นี่ค่ะนี่ลูกอย่างเงี้ยกินกำลังอร่อยเลยอ่ะ ยางรถยนต์นี้มันมีตำนานค่ะมีที่มาก็คือ ปู่กิ๊บเป็นคนตัดให้คือยางมันจะมีเป็นขอบอย่างนั้นใช่ไหมคะเหมือนลูกสุดท้ายอ่ะ แต่เขาเอามาตัดขอบตรงนี้แล้วปู่กิ๊บเป็นคนตัดเอง กิ๊บก็ได้อาศัยแบบ เอาปลูกพืชเล็กๆน้อยๆค่ะเป็นผักสวนครัวกินคือกิ๊บชอบปลูกต้นไม้อันนี้ฝรั่ง ไม่รู้ใช่สีชมพูหรือเปล่าเพราะกิ๊บเห็นก้านมันสีเนี้ยอันนี้คือนกก็เอามาปลูกให้ แล้วกิ๊บก็ย้ายน้องมาลงตรงนี้ค่ะ ส่วนนี้เกิดเองเกิดตรงนี้เลย อันนี้มะเขือเทศแน่นอน แล้วก็หอมที่กินไม่หมดที่มันขึ้นราเนาะเพราะว่าหอมที่ขึ้นราแล้วอ่ะ ไม่แนะนำให้กิน เนื่องจากว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรวะที่เป็นเชื้อราสีดำอัลฟาท็อกซินปะ ที่จะทำให้เกิดโรคมะเร็งถึงแม้ว่าเราจะล้างเชื้อราออกแล้ว แต่ว่าความเป็นพิษของมัน ก็ยังสามารถทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ โดยเฉพาะมะเร็งตับมั้งคะถ้ากิ๊บจำไม่ผิดนะ ก็เลยเอามาปลูก พอปลูกปุ๊บก็ กำลังงอกเลย ส่วนอันนี้มันเป็นทางแบบ คือดินเดิมอ่ะมันตอนนั้นกิ๊บผสมดินอ่ะผิด เพราะว่ากิ๊บเข้าใจว่าเดี๋ยวเราเอาแบบ พวกเศษซากใบไม้ไงค่ะมาใส่มันก็คงจะทำให้ดินเหนียวดีขึ้น มันก็ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าเนี่ยมันใช้เวลาหลายปีแล้ว มันก็ยังแบบ สักพักหนึ่งมันก็จะกลับไปเหนียวมาก แต่มันก็ปลูกต้นไม้ได้นะคะ บางชนิดอะ แล้วกิ๊บก็เลยว่าพอมันเป็นความเหนียวปุ๊บ เวลาที่เรารดน้ำต้นไม้ลงไปอะ น้ำอะมันจะไม่ลงไปแบบข้างล่าง ก็เลยว่าจะเอาขวดอะตัดก้นนะคะ ใส่อย่างเงี้ย แล้วก็เวลาที่รดน้ำก็เปิดฝา แต่พอช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมคะ ปรากฏว่าไอ้หญ้ามันเกิดขึ้นมา เอ็นดูอ่ะ ก็เลยเอาไว้อย่างนี้เลย น่ารักดี นี่ค่ะ นี่อันนี้กระถางใส่ปุ๋ยเป็นค่ะ ทีนี้บางทีมันก็จะเป็นพืชพันธุ์ที่เรา กินแบบผลไม้หรืออะไรพวกนี้ค่ะ ที่ก็จะเอามาใส่สลับกันกับดิน มันก็จะเป็นปุ๋ยให้กับพืชข้างล่าง แล้วก็เอาแบบ พวกเศษใบไม้ค่ะมาวางข้างบน ไม่ให้น้องแบบดินมันร้อนเกินไปเวลามันโดนแดด ไม่งั้นพริกต้นนี้อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าตรงนี้แดดแรงมาก ตอนบ่ายน้องก็จะได้ต้นไอ้เนี่ยค่ะ ต้น เขาเรียกว่าต้นนาค ก็จะบังแดดช่วยน้อง นี่ค่ะ ถ้ามันโดนแดดมันก็จะแบบ มีความเป็นหงิกๆของใบนิดหน่อย แต่คือลูกก็คือดอกออกคือดกมากๆเลย ก็ทุกอย่างก็จะปลูกลงกระถางซะส่วนมาก เนื่องจากว่ามันควบคุมเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรได้ เพราะว่าบ้านเราไม่ได้มีพื้นที่แบบเป็นเกษตรขนาดนั้น แล้วกิ๊บก็ชอบให้แบบที่บ้านมันมีพื้นดิน แบบมีสามารถปลูกอะไรได้ ก็เลยไม่ได้ปูพื้นทั้งหมด คือปูพื้นก็คือปูตามฮวงจุ้ยนะ ข้างนอกอ่ะเขาเรียก ลานหมิงถางใช่ไหม เดี๋ยวกิ๊บพาไปดูอีกรอบนึง เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็เรื่องฮวงจุ้ยไปด้วยเนาะ ก็คือบอกบริเวณบ้านเนี่ย คือควรมีบริเวณและต้องมี พื้นที่ที่ให้หญ้าน่ะเขาได้เกิดได้ด้วย เนื่องจากว่ามันจะมีพลังงานที่แบบเป็นพวกพลังชีวิต พลังงานอะไรพวกเนี้ย พลังฮวงจุ้ยพูดง่ายๆ เขาจะขึ้นมาตามดิน ก็เฉลยว่าก็ควรจะให้เป็นแบบหญ้าปู มีหญ้าปูแบบเนี้ยค่ะ ก็จะดี แต่ว่ามันจะเปลืองหน่อย เพราะว่าทุกเดือนน่ะต้องมีการตัด แล้วถ้าเราตัดเองได้ก็โอเคค่ะ ก็ไม่สิ้นเปลือง ถ้าเราตัดไม่ได้ กิ๊บก็จะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณเดือนละ600บาทในการตัดหญ้า นี่ค่ะ ตะไคร้นี่กิ๊บเอามาปลูกเอง แล้วก็มีกระชายด้วยนะ กระชายนี่ก็ปลูกทั่วไปหมดเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ขุดกินเท่าไหร่หรอก ส่วนมากจะให้แบบ แม่บ้านหรือว่าคนสวนที่เวลาเขามาตัดหญ้ากิ๊บก็จะให้เขาตัดไปกิน
เออดู เห็นหัวไหม <laughs> หัวไม่ค่อยจะมีเลย สงสัยมันเกิดแน่นเกินไปแน่เลยอ่ะ แต่ก็ได้อยู่นะคะ มันรกนะงูมา
นี่ค่ะนี่เป็นหน้าเป็นตามาก ใบมะกรูดออกเก่งมากใบอ่ะตัดได้ลูกเท่าไหร่ละ แต่ว่าไม่เคยออกลูกพวกนี้ก็เกิดเองค่ะ เนี่ย อันนี้ถังปุ๋ยหมักถังปุ๋ยหมักมีพืชมาเกิดก็ไม่ใช่เรื่องแปลก บางอันก็เกิดเองแบบนี้บางอันอย่างเงี้ยนกเอามาปลูกพวกฝรั่งเนี่ยแล้วกิ๊บก็ขุดมาใส่กระถาง เดี๋ยวยังไม่มีที่ลงเพราะมันเต็มบ้านไปหมดเลย เพราะเนื่องจากที่มันเล็ก นี่ค่ะอันนี้เม็ดมันมาปลิวตกแล้วมันก็เกิดก็ปล่อยให้มันโตอย่างนี้เลย อันนี้ก็อาจจะเกิดจากกระถางปุ๋ยหมัก แล้วกิ๊บก็ย้ายมานี่ค่ะกิ๊บซื้ออันนี้มากิน ซื้อแบบน้อยหน่ามาแล้วน้องก็นี่เลย เกิดเองทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ก็เกิดเองค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไอ้มะเขือพวง อันนี้ก็ปลูกไว้จริงๆน้องมันหมดอายุแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่ามันไม่สวยแล้วแต่กิ๊บก็อยากให้น้องโตไปเรื่อยๆก็เลยทิ้งไว้เดี๋ยวก็พอน้องแข็งแรงโตขึ้นกว่านี้สักหน่อย ก็จะตัดแต่งกิ่งค่ะ แต่ไข่ก็นี่ค่ะที่มันจะเล็กๆส่วนตรงนี้คือบ้านแบบจัดสรรอะ มันจะมีเหมือนแบบดินทรุด แล้วกิ๊บยังไม่ได้ทำกันทรุด แล้วก็ไม่อยากทำด้วยเพราะว่ามัน คือในฮวงจุ้ยอะมันไม่ควรมีข้างล่างเป็นโพรงอะกิ๊บก็จะซื้อดินทรายแล้วก็หินเติมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันทรุดลงไปกิ๊บก็เทเติมอีกแต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ย เหมือนช่างเขาจะซื้อมาผิดไซส์ <laughs> ก็เลยหินก้อนใหญ่จริงๆมันจะต้องเป็นหินเกล็ด ซึ่งมันจะไหลลงไปข้างล่าง แต่ช่างเขาบอกว่าเขาไม่ได้ซื้อผิด คือแต่ว่าที่ผิดนี่คือผิดจากที่กิ๊บบอกไว้มันต้องเป็นหินเกล็ดแล้วมันจะไหลลงไปแล้วพอมันไหลลงไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเติมเอาเพื่อไม่ให้มันมีช่องหรือโพรงข้างใต้บ้านเพราะเขาถือในทางฮวงจุ้ยอะ ถ้ามีช่องหรือโพรงใต้บ้านเนี่ย ประมาณว่าแบบมันจะเกี่ยวกับเงินทองอะไรตรงเนี้ยไม่อยู่อันนี้ก็คือนกปลูกค่ะ บังเอิญว่ากิ๊บตัดมันสูงไง ถ้ามีคลิปเก่าๆที่กิ๊บเคยลงไปก็ จะเป็นต้นแล้วก็ออกลูกดกมากอันนี้ต้นยอ
นี่คือต้นยอที่นกเอามาปลูกให้ค่ะ แล้วคือมันก็ออกลูกแบบ ดกมาก ดูเลยค่ะทุกกิ่ง มีหมด แต่ไม่มีคนกิน เมื่อก่อนนี้ตอนที่จะมีแรงงานชาวกัมพูชายังไม่กลับจะมีแรงงานที่ทำงานอยู่แถวนี้ค่ะกิ๊บก็จะอนุญาตให้เขามาเก็บไปได้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแรงงานเหล่านั้นกลับบ้านหมดแล้วก็เลยไม่มีคนกินเลยอะค่ะแล้วลูกใหญ่มากนะคะ ลูกหยอนกเอามาปลูกให้ ใครอยู่บ้านใกล้กันก็ อยากทานมาทานได้นะคะ
อันนี้พามาดูอะไรรู้ไหมคะดูผึ้ง หนูอย่าออกมา หนูอย่าออกมานะเนี่ยอันนี้ผึ้งของเพื่อนบ้านค่ะ เห็นไหมนะแอบดูนี่ค่ะ มีผึ้ง3รังอะในรอบบ้านที่เดินต้องคอยระวังนิดนึงแต่ว่าผึ้งพันธุ์นี้เขาจะไม่ค่อยดุกิ๊บก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แต่ดุไม่ดุถ้าเกิดว่ามันเป็นจังหวะโบ๊ะบะเนาะ ดันเป็นดวงแบบซวยของเรา ลุมต่อยขึ้นมาก็ หนาวเลย โอเค อันนี้ พามาดูรังหมิงทางที่บอกที่ทำลานนี้ไว้ก็ตามฮวงจุ้ยอะค่ะ พอดีว่าฝนมันตกก็เลยเอามา ตั้งไว้เฉยๆนะคะจะบอกว่าตรงนี้นี่คือทำการซุดไปแล้ว นี่การซุดไปแล้วนะ ถ้าการซุดเราถึงแค่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ไม่ได้วางกันซุด มันก็เลยตกลงไปนิดหน่อยเดี๋ยวสงสัยต้องแก้ไข คือการซุดเราทำแค่บริเวณถึงตรงนี้ค่ะ คือกิ๊บก็งงมากว่าจำได้ว่ากิ๊บให้เขาทำตรงนี้ด้วยนะแต่ทำไมไม่ได้ทำวะ ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูตรงไหนไม่มีก็ค่อยแก้เอา ที่พามาดูบ้านไม่ใช่อะไรนะเพราะกิ๊บมีแนวโน้มว่ากิ๊บจะขายบ้านก็เลยแบบโชว์ในบริเวณบ้านหน่อยหมู่บ้านกิ๊บก็คือ อยู่ในซอยที่ค่อนข้างสงบมากในซอยกิ๊บมีบ้านแค่9หลังเองนะ ก็จะสงบ หน่อย นี่ค่ะตัวบ้าน โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจก็ ทำเลแถวนี้10นาทีถึงเมกะค่ะ มีทางออกบางนาตราดประมาณ3ที่ได้แล้วก็มีถนนตัดใหม่ราคาประเมินก็ ขึ้นจากราคาบ้านด้วยกิ๊บก็ตั้งใจว่าจะขายอยู่ที่ 7.2 ล้านค่ะ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าอาจจะต้องกลับไปอยู่ที่สุรินทร์ เนื่องจากแบบ พ่อแม่กิ๊บก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ ไม่มีคน <laughs> อยู่เลยมีที่บ้านมีแต่ผู้สูงอายุก็วางแผนไว้ว่า ในอนาคตจะกลับไปอยู่บ้านก็เลยคิดว่าอาจจะขายบ้าน ที่นี่ แล้วถ้าเกิดขายตอนไหนก็อาจจะมาประกาศบอกอีกที สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ